คุณครับ ผมขอทางหน่อยนะครับ เฮ้ย นุช คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย คุณมาถูพื้นทำไม
คือ ฉันอยากลองทำงานเป็นแม่บ้านดูอะ
ทำไมอ่ะ ผมดูแลคุณไม่ดีเหรอ ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าประธานบริษัทอย่างผม ปล่อยให้แฟนมาทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ย คนอื่นเขาจะว่าไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไอซ์แค่ชั่วคราวเอง คืองี้ค่ะนุชไปเห็นใบสมัครงานเป็นแม่บ้านของบริษัทแล้วมีชื่อเพื่อนสมัยมัธยมมาสมัครเป็นแม่บ้าน นุชก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เพื่อนค่ะ
เซอร์ไพรส์ด้วยการปลอมตัวเป็นแม่บ้านเนี่ยนะ
ก็เพื่อนนุชมาสมัครเป็นแม่บ้านนี่คะถ้านุชบอกไปว่ามีแฟนเป็นประธานเนี่ยเขาคงไม่กล้าคุยกับนุชหรอก
โอเคครับ ตามใจคุณก็แล้วกันนะครับ ผมขัดใจคุณไม่ได้อยู่แล้วนี่
แฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุด
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ค่ะสู้ๆนะ จะได้เจอเพื่อนแล้ว
นุช นุชใช่ไหม
วิว ใช่นุชเอง
นี่นุชก็ทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่หรอ
ใช่นี่วิวก็มาสมัครเป็นแม่บ้านที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่เรากับพี่สาวเพิ่งได้งานที่นี่น่ะนี่พี่แอนพี่สาวเราเอง ได้งานในตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้านน่ะ
โห สวัสดีค่ะพี่แอนหนูชื่อนุชนะคะเป็นเพื่อนกับวิวค่ะ
นี่เธอเป็นแม่บ้านที่นี่มาก่อนเหรอ แต่ต่อไปเนี้ย ฉันจะมาเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่นี่ เพราะฉะนั้นถึงฉันจะมาทีหลังเธอ แต่เธอต้องฟังคำสั่งฉันรู้ไหม
รู้ค่ะ งั้นเชิญพี่แอนกับวิวเข้าไปข้างในก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องแม่บ้าน ทุกคนคะ นี่ท่านประธานค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ พวกคุณคือแม่บ้านที่มาเริ่มงานวันนี้ใช่ไหมครับ ผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าท่านประธานบริษัทเราเนี่ยหล่อขนาดนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิพี่แบบนี้ค่อยมีกำลังใจทำงานหน่อย
นี่ มีกำลังใจอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะยีวิว ถ้าเกิดว่าแกทำให้ท่านประธานชอบได้เนี่ย แกก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแกได้ท่านประธานเป็นแฟนเนี่ย เราสองคนน่ะก็จะได้ตกถังข้าวสารไง
พี่แอนคะ ฉันว่าท่านประธานเขาไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นหรอกนะคะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไง อย่าบอกนะว่าเธอห่วงท่านประธานเอาไว้คนเดียวอ่ะ เพื่อกันซีนน้องสาวฉันอะ
เปล่านะคะ คือว่า
ไปกันเถอะยีวิว นี่เพื่อนแกจริงปะเนี่ย เจอกันวันแรกเนี่ยก็ทำตัวขี้อิจฉาเลยนะ
อ้าว
เลิกงานแล้วชวนยายวิวไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า เฮ้ย นั่นมันยายนุชนี่ หืม นี่ยายนุชถึงขั้นให้ท่านประธานไปส่งเลยเหรอ เห็นหน้าซื่อๆแบบเนี้ย ร้ายไม่เบาเหมือนกันนะ
อร่อยปะ อืม กินเยอะ
ไปล้างห้องน้ำ
ๆพี่แอนบอกนุชเหรอคะ
เอ้า ไม่พูดกับเธอ แล้วจะให้พูดกับใคร
เออ ได้ค่ะ เดี๋ยวนุชไปล้างให้ แต่นุชขอกินข้าวก่อนนะคะ
ไม่ได้ ต้องไปล้างเดี๋ยวนี้
แต่ตอนนี้นุชพักเที่ยงอยู่นะคะ
พักเที่ยง พักเที่ยงแล้วไง ยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย กล้าดียังไงมานั่งกินข้าว
พี่แอนเวลาห้องน้ำวันนี้เป็นของวิว
ฉันเป็นหัวหน้าแม่บ้าน ฉันสั่งให้ใครไปล้าง คนนั้นก็ต้องไปล้าง
ได้ค่ะ เดี๋ยวนุชไปล้างเอง
พี่แอนทำไมพี่ทำกับเพื่อนวิวแบบนั้นอ่ะ
นี่ เลิกเรียกมันว่าเพื่อนได้แล้วแกรู้ไหมว่าลับหลังแกเนี่ยมันทำคะแนนกับท่านประธานไปขนาดไหนแล้ว
นุชเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิ มันรู้ไงว่าพี่เนี่ยเชียร์แกให้กับท่านประธานมันกลัวว่าแกเนี่ยจะได้ดีกว่ามันมันก็เลยปาดหน้าเค้กแกเพื่อนกันอะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
วิวไม่อยากจะเชื่อเลยว่านุชจะทำแบบนั้นกับวิวอ่ะ
แกมองมันในแง่ดีเกินไปไงมันกลัวว่าแกเนี่ยจะได้ดีกว่ามันมันก็เลยรีบอ่อยท่านประธานเพื่อที่จะแย่งซีนแก รู้แบบนี้แล้วอ่ะก็เลิกคบมันเป็นเพื่อนได้แล้ว แกดูสิดู เป็นไง แกเห็นไหม แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่าแกเห็นไหมเนี่ยว่าอีนางนุชน่ะ มันยิ้มหวานให้ท่านประธานด้วยเนี่ย
เห็นแล้วพี่ ฉันไม่คิดเลยอะว่านุชจะเป็นคนแบบนี้
ก็มันอิจฉาแกไงมันกลัวแกได้ดีกว่ามันก็เลยชิงลงมือก่อนทั้งที่รู้ว่าแกเนี่ยก็เล็งท่านประธานไว้อะ
เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เห็นว่าเป็นเพื่อน
เพื่อนแบบเนี้ยมีไปก็ไร้ประโยชน์สู้มีผัวรวยๆอ่ะไม่ดีกว่าแกสองคนกับฉันอ่ะจะได้ไม่ต้องมาทำงานเป็นแม่บ้านแบบนี้ไงนี่ฉันบอกแกไว้เลยนะว่าถ้าเกิดว่าฉันยังสาวยังสวยเนี่ยฉันไม่ปล่อยให้ท่านประธานอ่ะหลุดมือไปหรอก
แต่ ท่านประธานก็ไม่มีท่าทีที่จะสนใจฉันเลยนะพี่
แล้วไง คนอย่างแกถ้าไม่ได้ท่านประธานเนี่ยคนอย่างนางนุชมันก็ไม่สมควรได้เหมือนกันแหละ พื้นยังไม่สะอาดอ่ะไปถูพื้นใหม่
พี่แอนคะนุชก็ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยนี่ก็เวลาเลิกงานแล้วนะคะ
ฉันไม่ให้กลับ แกยังทำความสะอาดไม่เสร็จแกต้องไปถูพื้นใหม่
ไหนๆก็ต้องอยู่ต่อแล้วเนี่ย ฉันฝากล้างห้องน้ำด้วยนะพอดีฉันยังทำไม่เสร็จน่ะ
วิว พี่แอนนี่มันอะไรกันคะ
ทำไม จะรีบวิ่งออกไปดักรอรถท่านประธานเพื่ออ่อยให้ท่านประธานไปส่งอีกเหรอ
นี่พี่แอนเห็น
ใช่ ฉันเห็น เธอนี่มันร้ายมากเลยนะ ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนยายวิวไงแต่ทำไมกลับแย่งผู้ชายของเพื่อนล่ะ
คือ พี่แอนฟังนุชก่อนนะคะฟังนุชอธิบายก่อน
ไม่ ฉันไม่ฟังแล้วต่อไปเนี้ยเธอก็ไม่ต้องมายุ่งกับน้องสาวฉันอีกเพราะน้องสาวฉันเนี่ยไม่อยากคบเพื่อนที่ชอบหักหลังเพื่อนอย่างเธอ
วิว ฉันไม่ได้หักหลังเธอนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนุชต่อจากนี้เนี่ยความเป็นเพื่อนของเราอะจบกัน
วิว
ไป ไปล้างห้องน้ำได้แล้วไป
ก็ไม่เห็นจะสกปรกเลยนี่ เฮ้ย พี่แอน วิว
คืนนี้เธอก็นอนในห้องน้ำไปก่อนก็แล้วกันนะหญิงนุช
นี่ พี่แอนวิวอย่าทำแบบนี้กับฉันได้ไหมฉันขอร้อง นี่ปล่อยฉันออกไป
โทษทีนะนุชแต่วันนี้เนี่ยคนที่จะต้องกลับกับท่านประธานอะคือฉันไม่ใช่เธอ
วิวฉันไม่นึกเลยนะว่าเธอจะทำแบบนี้กับฉันได้อะ แล้วเธอจะเสียใจ นี่ พี่แอน
คนที่ต้องเสียใจอ่ะคือเธอต่างหากล่ะยายนุช ปะวิวเรารีบไปดักรอท่านประธานกันดีกว่า มาแล้วมาแล้วไปเร็วไป
พวกคุณทั้งสองคนเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
เออท่านประธานคะน้องสาวฉันขาเจ็บอะค่ะ
ใช่ค่ะฉันเจ็บขามากเลยค่ะ
ท่านประธานคะช่วยไปส่งฉันกับน้องสาวที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ว่ารอก่อนนะครับ
รออะไรคะ
พวกคุณสองคนเห็นนุชหรือเปล่าครับ
เออ นุชกลับไปแล้วค่ะ
ฮะ เป็นไปได้ยังไงครับ
อ๋อ คือแฟนมารับอะค่ะ นุชเขากลับไปกับแฟนนะคะ
เป็นไปไม่ได้ครับ
ฉันพูดจริงนะคะท่านประธาน ฉันไม่ได้โกหกยายนุชมีแฟนแล้วอะค่ะ
ผมรู้ครับว่านุชมีแฟนแล้ว แต่ที่คุณบอกว่านุชกลับไปกับแฟนเนี่ย ผมว่าคุณโกหกนะครับ คุณบอกผมมาเถอะนะครับ ว่านุชอยู่ไหน
ท่านประธานคะ จะไปสนใจทำไมคะ มันเป็นแค่แม่บ้านอะ แต่ตอนนี้น้องสาวฉันขาเจ็บอยู่อะค่ะ ปล่อยให้นางนุชอะมันล้างห้องน้ำต่อไปเถอะค่ะ
อะไรนะครับ คุณใช้ให้นุชล้างห้องน้ำในเวลาเลิกงานเนี่ยนะครับ
โอ้ยท่านประธาน ไม่ต้องไปห่วงมันหรอกค่ะ ไปส่งฉันกับน้องสาวก่อนดีกว่าค่ะ
จะไม่ให้ห่วงได้ไงล่ะครับ เพราะว่าคนที่คุณใช้ให้ล้างห้องน้ำคือแฟนของผม
ฮะ แฟนท่านประธานเหรอคะ เฮ้ย นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม ยายนุชเป็นแฟนท่านประธานเหรอ
พี่แอนซวยแล้วพี่ขังแฟนท่านประธานไว้ในห้องน้ำ
เฮ้ย ไปดิ
นุช นุช
ไอช่วยหนูด้วย ไอ
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ สองคนนั้นแค่ขังฉันไว้ ไม่ได้ทำอะไรฉันค่ะ
คุณนุช พี่ขอโทษจริงๆนะคะ อย่าไล่พี่ออกเลยนะคะ พี่ไม่รู้จริงๆอะว่าคุณนุชเป็นแฟนของท่านประธาน ถ้าพี่รู้อะพี่ก็คงไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ
นุชฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ พวกคุณทำแบบนี้มันเกินไปนะครับ ขังคนไว้ในห้องน้ำแบบนี้ จิตใจพวกคุณนะทำด้วยอะไร
พี่ขอโทษนะคะ พี่หน้ามืดตามัวค่ะ ทำอะไรไม่ดูหน้าดูหลังให้ดี พี่ขอโทษจริงๆนะคะ นะคะ
ไม่ต้องมาขอโทษครับ ผมจะไล่พวกคุณสองคนออก
อย่านะคะ อย่าไล่เราออกเลยนะคะ นะคะ
ไอคะ อย่าไล่พวกเขาออกเลยนะคะ
นุช เขาทำกับคุณขนาดนี้คุณยังจะให้อภัยเขาอีกเหรอ
ที่พวกเขาทำไปเพราะความเข้าใจผิด แล้วก็ความไม่รู้ ให้โอกาสพวกเขาแก้ตัวได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ ผมจะยอม เพราะว่าเห็นแก่หน้าคุณนะครับ พวกคุณสองคนจำไว้นะครับ ที่พวกคุณสองคนไม่โดนไล่ออกอะ เพราะว่านุชขอผมไว้นะครับ
คุณนุชคะ พี่ขอโทษจริงๆนะคะ พี่ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยให้พี่สองคนไม่โดนไล่ออกอ่ะ พี่สำนึกผิดแล้วจริงๆอะค่ะ
นุช ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ
ฉันยกโทษให้เธอกับพี่สาวนะ แต่ถ้าจะให้ฉันมองเธอเป็นเพื่อนเหมือนเดิมอ่ะ ฉันทำไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ ฉันช่วยเธอได้แค่นี้แหละ
เกือบตกงานแล้วไหมล่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่แอนอีกแล้วนะคะใครที่ดูละครจบไปแล้วเนี่ยพี่แอนมีคำถามท้ายคลิปมาถามค่ะ ทำไมนุชถึงถูกขังอยู่ในห้องน้ำค่ะ รู้แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ฮะ หายปลาร้าฉันไปไหนเนี่ย ฉันวางไว้ตรงนี้เนี่ย รู้ว่าฉันลืมเอาลงมาจากรถ ไปดูที่รถก่อนดีกว่า
ทำดีมากไอ้ก้าว ทีนี้แหละเราก็ได้น้ำปลาร้าสูตรลับมาแล้ว บริษัทเราจะกลับมาขายดีอีกครั้งเว้ย <laughs> ไปก้าว
น้ำปลาร้าสูตรใหม่ของป้าดาค่ะ จะเพิ่มรสชาติส้มตำของคุณให้น่าทานยิ่งขึ้น
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ ทำไมบริษัทของคุณดาเนี่ยยอดขายมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วตัดภาพมาที่บริษัทของเรา ยอดขายมันถึงได้แย่แบบนี้
หรือจะใส่อาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ น้ำปลาร้าสูตรใหม่ของป้าดา จะวางจำหน่ายเร็วๆนี้แหละค่ะ
เอาเป็นว่า พวกคุณดูนี่นะครับโดยเฉพาะคุณก้าว นี่คือยอดขายตลอดระยะเวลา6 เดือนที่ผ่านมา นี่คือบริษัทของเราครับ และนี่คือยอดขายของฝั่งบริษัทคุณดา พวกคุณตอบผมมาได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ถ้าสินค้าตัวใหม่ของคุณดาเนี่ยเปิดตัวและทำได้สำเร็จ เห็นทีแล้วเนี่ย กำไรของบริษัทเราคงจะติดลบนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเสนออะไรเนี่ยลองแนะนำมาได้นะครับผมยินดีรับฟัง
ท่านประธานคะ ฉันคิดว่าเราควรลองเปลี่ยนโลโก้ให้ดูน่าสนใจดีกว่าไหมคะ
ทำไม โลโก้ที่ผมออกแบบมันทำไมฮะ ผมไม่เปลี่ยน มีใครจะแนะนำอะไรไหม
ผมคิดว่าถ้าเราไปขโมยน้ำปลาร้าสูตรใหม่ของคุณดามา แล้วเอามาให้ทีมงานผลิตของเราค้นหาสูตรลับที่อยู่ในนั้นครับ จากนั้นเราก็เอามาดัดแปลงให้เข้ากับสูตรของเรา และเราก็จะวางจำหน่ายก่อน ทีเนี้ยเราจะได้เป็นเจ้าแรกที่ขายนะครับ แล้วถ้าคุณดามาโวยวายหาว่าเราเอาสูตรเขามา แล้วก็บอกเขาไปว่าเราทำมาก่อนแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ออกสื่อ เพราะเรากลัวจะโดนก๊อปปี้แบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่เลวดิ ผมชอบไอเดียคุณ <laughs> แก่ๆอย่างคุณดาเนี่ย ดูท่าแล้วน่าจะหลอกง่าย <laughs> นี่ ผมขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อย
ได้เลยครับคุณบี
ฮัลโหลสวัสดีครับผมขอเรียนสายคุณดาหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันดากำลังพูดค่ะ ไม่ทราบว่าโทรมาจากไหนคะ
ผมทรงพลนะครับ เป็นผู้ส่งออกและจัดจำหน่ายระหว่างประเทศนะครับพอดีผมมีความสนใจที่จะสั่งซื้อน้ำปลาร้าสูตรใหม่ของคุณดาครับ แต่ว่า <laughs> ผมขอดูสินค้าตัวจริงก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ ได้สิคะ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ว่าแต่เราจะนัดเจอกันที่ไหนดีล่ะคะ
เดี๋ยวผมนัดเจอสักบ่าย 3แล้วกันนะครับ เรื่อง location เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเจอกันบ่าย 3 โมงนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ เห็นไหมง่ายนิดเดียว เอาเป็นว่าคุณพลอยไพลินครับคุณออกไปก่อนนะครับแต่ว่าผมขอคุยกับคุณก้าวนิดหน่อย เอาเป็นว่า ผมมีเรื่องอยากจะให้คุณช่วยผมนิดหน่อย
ได้เลยครับ
ตกลง
รับทราบครับคุณเบย์
ต้องอย่างนี้ดิวะ ทีนี้แหละน้ำปลาร้าของบริษัทเราเนี่ยก็จะขายดีมากกว่าบริษัทของคุณดาซะอีก <laughs>
มีคนมาขอพบคุณเบย์ค่ะ
เอ้ยนี่ผมจำได้แล้วนะผมไม่ได้นัดใครไว้อะเออเข้ามา
ค่ะ
ฉันเอง
เฮ้ย คุณดา <laughs> นี่คุณดามีอะไรหรือเปล่าครับถึงมาหาผมถึงที่บริษัทเนี้ย
ฉันก็ไม่อยากจะมาสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ที่ฉันมาเนี่ย ก็เพราะว่าฉันจะมาจับหัวขโมยนะสิคะ
<laughs> ขโมยเหรอครับ เมื่อกี้คุณดาพูดว่าขโมยเหรอครับ อ๋อ นี่คุณดาครับขโมยอะไรกันเหรอครับคุณดามีหลักฐานแล้วครับถึงได้บุกมาหาผมถึงที่นี่ อ๋อนี่มองอะไรครับนี่มันของผมนะครับ
คุณเบแน่ใจเหรอว่าไหนั่นน่ะเป็นของคุณเบจริงๆ
ก็ต้องแน่ใจสิครับว่าไหเนี่ยมันเป็นของผมอะ
เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกมันแปลกๆนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เพราะบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าส่งออกระหว่างประเทศ ยังไม่เคยทำธุรกิจร่วมกับเราเลย แล้วคิดยังไงถึงจะมาร่วมลงทุนกับฉันเนี่ย ดีม เข้ามาหาฉันหน่อย แล้วเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ เข้ามาได้
ขออนุญาตนะครับ คุณดาเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะ นายช่วยสืบค้นเบอร์นี้ให้ฉันหน่อย
เบอร์นี้เป็นเบอร์ของพนักงานในบริษัทคุณเบย์ครับที่เป็นคู่แข่งของเราครับ
ขอบใจมาก นายก็ไปทำงานต่อของนายได้แล้ว
ได้ครับคุณดา
หนอย แกคิดจะมาหลอกฉัน ขโมยสูตรน้ำปลาร้าฉันเหรอ <laughs> ได้ เดี๋ยวฉันจัดให้ <laughs> เป็นไงล่ะ ฉันเป็นคนวางแผนให้คุณเบขโมยไหปลาร้าฉันไปเองล่ะค่ะ <laughs> คุณเบ ลองชิมปลาร้าสูตรใหม่ของฉันแล้วยังล่ะคะ
อ๋อ ยังครับ ทำไมเหรอครับหรือว่าคุณจะบอกสูตรลับกับผม
ถ้ายังอ่ะคุณเบก็ลองชิมดูสิคะ
ได้ครับ โอ้โห นี่คุณ นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันเหม็นขนาดนี้เนี่ยปลาร้าอะไรของคุณเนี่ยแหละ
ก็น้ำปลาร้ากิ่งขี้ไฟไงล่ะคะ ฉันทำมาให้คุณโดยเฉพาะเลยนะคะคุณเบ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ หลังจากที่ฉันรู้ว่าคุณแกล้งติดต่อมาเป็นลูกค้าหวังจะขโมยสูตรน้ำปลาร้าของฉัน ฉันก็ให้พนักงานของฉันส่งน้ำปลาร้าไปยังห้างต่างๆและร้านขายของชำทั่วประเทศแล้ว <laughs> ถ้าคุณอยากชิมน้ำปลาร้าสูตรใหม่ของฉัน ก็ลองไปหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้เลยค่ะ
แย่แล้วครับคุณเบสินค้าของคุณดาที่เพิ่งปล่อยไปไม่กี่นาทีตอนนี้ยอดจองเต็มหมดแล้วครับเราจะเอาไงดีครับ
ดูเหมือนพวกคุณจะมีเรื่องยุ่งกันแล้วสิ ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
โอ้ย โอ้ยตายแน่เลยกู งานนี้เจ๋งแน่เลยว่ะ
แบบนี้ก็แย่แล้วสิครับผมต้องหางานใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย นี่จะไปไหนก็ไปเลยไป มาพูดเลยตอนนี้ว่าคนที่เครียดอยู่ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว